ต้องปรบมือดังๆให้กับสุดยอดผลงานของทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่สร้างชื่อเสียงดังกระหึ่มไปทั่วโลกหลังสอนเชิงพี่ใหญ่แห่งเอเชียจากจีนไปแบบหมดรูป 3-1 เซตคว้าแชมป์วอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียหรือ AVC Asian Cup 2012 ที่คาซัคสถานซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของวงการนักตบลูกยางไทย เส้นทางการแข่งขันของพวกเธอในรายการนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเป็นงานหินแต่สาวสวยนักตบลูกยางของไทยหาได้กลัวไม่หลังโชว์ฟอร์มดุในรอบแรกยัดเยียดความปราชัยให้กับทุกทีมที่ร่วมสายเริ่มจากสอนเชิงสาวจากแดนกิมจิเกาหลีใต้ต่อด้วยอาหมวยไต้หวันและตบเจ้าภาพแบบสุดมันซึ่งมีเพียงคาซัคสถานเจ้าภาพเท่านั้นที่เราเสียเซตให้ในรอบแรก จากนั้นในรอบ 2 ไทยเอาชนะอิหร่านไปแบบสบายมือ 3-0 เซตลิ้วเข้าสู่รอบรองไปเจอคู่ปรับเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามที่พลิกล็อกเอาชนะเกาหลีใต้มาได้ซึ่งรอบนี้สาวไทยยังฟอร์มเจ๋งไล่สอนเชิงสาวเวียดนามไปแบบสบายๆ 3-0 เซตเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศพบกับพี่เบิ้มทีมชาติจีน เกมนี้โค้ชออสเกียรติพงษ์รัตเกียรติไกรผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทัพวอลเลย์สาวไทยอย่างแท้จริงจัดเต็มส่งตัวจริงลงครบครันนำทัพมาโดย2จอมตบอย่างปลื้มจิตถิ่นขาวและสาวออนอุมาสิทธิรักษ์โดยมีมือเซตอัจฉริยะอย่างนุสราต้อมคำเปิดฉากเซตแรกทั้งสองทีมผลัดกันนำผลัดกันตามอย่างสนุกโดยไทยอาศัยลูกตบจากหัวเสาจากออนอุมาสิทธิรักษ์และเกมรับที่เหนียวแน่นต่อกรกับจีนได้อย่างสนุกจนต้องมาดิวกันมาราธอนก่อนที่จะเป็นไทยที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้อย่างเร้าใจ 30-28 และยังเป็นการเสียเซตแรกของจีนในทัวร์นาเมนต์นี้อีกด้วย จากนั้นในเซตที่ 2 สาวจีนเริ่มใช้เกมรุกที่หลากหลายเบียดทำแต้มกับสาวไทยอย่างสูสีและเป็นสาวจีนที่นิ่งกว่าเอาชนะไทยไปได้ในเซตนี้ 27-25 มาต่อกันที่เซตที่ 3 นักตบสาวไทยออกสตาร์ทได้ดีกว่ามากแถมเกมรุกก็ทำได้อย่างเด็ดขาดส่วนเกมรับก็เหนียวแน่นก่อนที่จะปิดเซตนี้ไปได้ 25-21 เซตที่ 4 สาวไทยยังออกตัวแรงทำแต้มห่างสาวจีนไปไกลแถมสาวไทยยังเล่นได้อย่างสุดยอดส่วนสาวจีนนั้นเล่นกันอย่างแบบขาดๆเกินๆและทัพตบสาวไทยก็ไม่พลาดโชว์ฟอร์มเทพทำแต้มห่างถึง 7 แต้มก่อนที่จะปิดเซตนี้ด้วยคะแนน 25-20 พร้อมสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นครั้งแรก ซึ่งนอกจากแชมป์ที่เราคว้ามาได้แล้วรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมก็ตกเป็นของสาวไทยอีกด้วยเริ่มที่ออนอุมาสิทธิรักษ์คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมหรือ MVP และรางวัลผู้เล่นทำสกอร์ยอดเยี่ยมรวมถึงตัวตบยอดเยี่ยม ขณะที่นุสราต้อมคำก็ไม่น้อยหน้าคว้ารางวัลตัวเซตยอดเยี่ยมไปครองนี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่เราสามารถทำได้ในปีนี้ซึ่งปีหน้าในศึกเวิลด์กลางปีถึงแม้เราจะไม่ใช่ตัวเต็งแต่การคว้าแชมป์ในหนนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทุกอย่างเป็นไปได้ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ถ้าตั้งใจและมุ่งมั่น